สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ นี่ฮะคุณสุเมธสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ได้ยินเสียงผมไหมฮะ
ผมได้ยินชัดเจนครับ
ผมอยู่ตรงไหนชี้หมายกองมา นั่นไง
เอ้ยโดน
ถูกต้อง
ถ้าสมมติว่าชี้ว่า คิดว่าไม่ใช่เฟี้ยงมาเลยก็ได้
ฮะ
คิดว่าเสียงอยู่ตรงไหนเฟี้ยงไม่กองมาทิ่มเข้าเบ้าตาเลย
นี่คือหัวหน้าวงไดมอนด์
ที่จริง
ครับผม
ผมบอกท่านผู้ชมก่อนเลย
ว่า
นั่นน่ะตัวปลอม
ตัวจริงอยู่ไหนฮะ
ตัวจริงนี่
นั่นคือใครฮะ
เนี่ยผมเนี่ยโกติตัวจริงผมจะบอกให้มันเอาตาผมไป
แล้วนี่
เดี๋ยวให้พี่เขาตีกลองเสร็จจะออกมายืนคู่กันให้ดู
โกติมาไหมเนี่ย
โกตินั่งตีกลองอยู่นั่นไง
โอเค
แล้วนี่เป็นใคร เป็นใคร
นะ นะตัวปลอมตัวปลอม
ตัวปลอม
ตัวปลอม
นี่เป็นส่วนหนึ่งของวง Diamond นะครับทุกผู้ชมฮะเดี๋ยวจะได้แนะนำไปรู้จักกันเพราะว่า
ครับ
Diamond กำลังจะมีคอนเสิร์ตการกุศล15 ปี หารายได้ช่วยเหลือนักดนตรีพิการทางสายตาในประเทศลาว
ครับผม
เพื่อนบ้านที่รักที่น่ารักของเรา
ใช่
วันนี้ก็เลยมีศิลปินรับเชิญจากลาวมาด้วยนะครับจันถาวร อ้าวสวัสดีครับ
สบายดี
สบายดี
อ้าวสบายดี
สบายดี
สบายดีครับ
ครับผม
นี่เป็นศิลปินจากลาวนะครับสบายดีครับ
เขาสบายดีตลอดนะขนาดเป็นไข้เขาก็ยังสบายดีอยู่เลย
เอ๊ะแล้วจะตลกอะไรกันนะขนาดเขาเรียกสบายดีเขาเรียกสวัสดี
อิตาสุเมธนี่
เออ
นะนี่ไงไม่ธรรมดาเก๋าไหม ส่วนท่านนี้นะครับก็คือประธานจัดงาน
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับอันนี้ไทยนะฮะ
ไทยครับ
ไทยนะครับ
ครับ
ทั้งสองท่านเพื่อจะมาบอกว่าคอนเสิร์ตจะมีเมื่อไหร่ครับ
วันที่7และวันที่8 ที่จะถึงเนี่ยครับ
วันที่ 7 7 กับ 8
7 และ 8 มีนา
ครับ7และ 8มีนา
ใช่ฮะ 7 วันศุกร์
ครับผม
8วันเสาร์
ครับ
7มี1รอบ
ครับผม
8มี2รอบ
ครับผม
นะฮะแล้วรายได้เอาไปยังไง
รายได้หักค่าใช้จ่ายแล้วจะไปทำสตูดิโอครับสำหรับคนตาบอดที่ลาวเพราะว่าเมืองไทยเรามีสตูดิโอของคนตาบอดอยู่บ้างแล้วนะครับนะฮะ
อ๋อ
ผมทำงานอยู่ในสตูดิโอ
โอ
แล้วก็พอดีเจอน้องๆประเทศลาวเข้ามาเที่ยวฮะแล้วเขาก็บอกโอ้ยข่อยอยากได้เด้ที่ประเทศข่อยบ่มีสัน
้
อ๋อ
<laughs> ก็เลยคิดกับพอดีเจอกับน้องสุเมธแล้วก็เลยปรึกษากันว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงกันดี แรกแรกเริ่มเดิมทีผมก็คิดไว้ว่าเราไปเปิดหมวกสักรอบสองรอบก็น่าจะได้นะนี้น้องเขาบอกแต่ว่า Diamond มันครบ15 ปีพอดีนะพี่
อ๋อ
เราจัดคอนเสิร์ตกันไหมอะไรประมาณเนี้ย
นะ
ก็ไหนๆจะจัดทั้งสี่ก็
คือผมจะจัดอยู่แล้ว15 ปีเนี่ยผมคิดอยู่แล้วว่า15
ครับ
ปีที่เราเล่นดนตรีมาข้างถนนก็ดีเปิดหมวกก็ดี
กล้องจะส่องเข้าไปทันไหมอ่ะ
จะมันเตี้ยนะยืนหน่อย
เหรอ นี่ยืนแล้วเนี่ย
นั่นไงฮะเพราะฉะนั้นก็เลยใช้โอกาสนี้
มัน
ครับ
ครับ
15 ปีของวง Diamond จัดคอนเสิร์ตขึ้นมาเป็นคอนเสิร์ตการกุศลไปสร้างสตูดิโอให้กับผู้พิการทางสายตา
ครับ
ที่ประเทศลาว
ในลาว
ครับ
ครับใช่
นะฮะ
เดี๋ยวผมนิดนึงนะครับคือ สร้างสตูดิโอแล้วก็เราก็จะทำโรงเรียนสอนที่นั่นด้วยหมายถึงว่า
สอนดนตรี
สอนการเป็น sound engineer ในสตูดิโออะไรประมาณเนี้ยครับ
เราส่งทีม sound engineer ของวงเราก็มองไม่เห็นนะฮะเป็นคนตาบอดเหมือนกัน
ใครยกมือหน่อยฮะ sound engineer นั่นแหละฮะพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
sound engineer ก็เป็นผู้พิการทางสายตาผมเรียกอย่างนั้น
เวลา Diamond ออกแสดงเนี่ยฮะเราจะมีไปครบทั้งเวทีแสงสีเสียงแดนเซอร์แล้วก็ เราจะมี staff ที่จะคอยดูเรื่องไฟเรื่องเซตเครื่องให้เข้าที่สวยงาม แล้วก็การปรับเสียงทั้งหมดที่ท่านได้ยินวันนี้ผ่านไปสู่ห้องส่งออกอากาศเป็นฝีมือของคนตาบอดเท่านั้นเลยครับ
ท่านี้พิสูจน์หน่อย15 ปีนะฮะ ขอบพระคุณนะฮะทั้งสองท่านนะฮะขอบพระคุณนะครับคุณจาถาวร ขอบพระคุณนะครับขอบคุณน้องอะไรขอบใจ
ขอบใจ
ขอบใจนะฮะ โชว์ให้ดูหน่อย15 ปีเพราะมาเล่นตรงนี้โกะเชื่อไหม
ฮะ
คนนี่แน่น รถติด
ใช่
ลงมายืนดูกันเลย
ครับผม
ส่งเสียงอะไรกัน พอมาดูปุ๊บประทับใจปรบมือกัน
ตอนนี้เขาไม่ให้เล่นแล้วพี่
ทำไมฮะ
คือปรากฏว่าพอเราเล่นไปสักพักก็ปรากฏว่ามี
นั่งเลยครับ
หนึ่งรายการจราจรติดขัดพ่อค้าแม่ค้าขายไม่ได้ข้างหน้านั้นแล้วก็พนักงานไม่ยอมเข้างาน <laughs> ก็เลยหลังๆวงเราก็เลยไม่ได้มาตั้งตรงนี้แล้วครับไม่ได้มาตั้งอยู่ประมาณ5 ปีแล้วครับแต่ว่าแต่ก่อนจะมาเล่นประจำแล้วก็ดังจากช่อง3นี่แหละว่าไปแล้ว
ถ้าอยากเล่นบอกเดี๋ยวประสานให้มาเล่นข้างใน
เอาไหมเอาไหม
เอานะ
อาจจะเดือนละสักครั้งหนึ่งมาเป็นคอนเสิร์ตตรงจุดจอดรถของเรา
ครั้งหนึ่ง
เอา
ที่นี่คงไม่
เอาพรุ่งนี้เลยนะ
อุ้ย
เดี๋ยว พี่ครับยังไงก็ถามรปภก่อนนะฮะ
<laughs>
รปภที่นี่ดุครับผมบอกได้เลยว่ารปภ
เดี๋ยวมาคุยกันต่อท่านี้นี่นักร้องผู้พิการทางสายตาทั้งสิ้นนะฮะ
ครับผม
พี่ชื่ออะไรครับ ชื่อเจดครับ ชื่อเจดนะฮะ
พี่เจด
อ้าวทางพี่มือกีตาร์ฮะ
ชื่อตั้มครับ
ชื่ออะไรนะฮะ
พี่ไม่บอกกีตาร์คนไหนไอ้นั่นก็ตอบเลย
ว่ะ
กีตาร์ก็มีสองกีตาร์
มีสองคน
มีสองคน
ไอ้โก้ถามสินั่น
คุณพี่กีตาร์ขาวชื่ออะไรครับ
กีตาร์ขาวอีกไอ้นี่เขาไม่รู้สีกีตาร์ขาว
ไม่
เฮ้ย
เขาหน่อย
เรื่องนี้ไม่ได้เอามาล้อนะฮะอันนี้เป็นการเล่นนะฮะ
เนี่ย
พี่เนี่ยที่ผมจับแขนอยู่เนี่ย
พี่ชื่ออะไร
พีมครับ
ชื่อพีม
ครับผม
อ้าว
ครับผม
ถัดมาพี่กีตาร์
กีตาร์ดำชื่ออะไรครับ
ชื่อตั้มครับ
ชื่อตั้มนะฮะอาจารย์กีตาร์ตั้มนี่แย่งตอบเลย มือเบส
คุณพี่มือเบสชื่ออะไรครับ
จีนครับ
พี่จีน
อ้าวส่วน น้องนักร้องนำ
ชื่อปุ้ยค่ะ
ชื่อปุ้ย ก็เดี๋ยวให้ฟังแล้วจะรู้ว่าทำไมมาเล่นแถวนี้ทีไรรถติด ขอเพลงสากลก่อนได้ไหม
ได้ครับ
เชิญเลยครับพี่สุเมธ
Did I get sorry? Where are You said you me, I'm story too. I know in mine, but still want you. Hey, that is so that take it tell. I turn my back and you miss you around. I'm gonna tell you the things I loud. I think of you every night and day. You took my heart and you took my right away. I hate myself for loving you. Can't break free from the thing that you do. I wanna walk right around to you. This I hate myself for loving you. Daylight and the night without you. Love and even more than loving you do. And love you said the thing what you do. Hey man, 'cause you got to me right. And my day like you missed last night. I know you said the thing like night. I think of you every night and day. You took my heart and you took my heart away. I hate myself for loving you. Can't break free from the thing that you do. I wanna walk but around with you. That's why I hate myself for loving you. I think of you every night and day. You took my heart and you took my heart away. I hate myself for loving you. Can't break free from the thing that you do. I wanna walk right around with you. That's why I hate myself for loving you. I hate myself for loving you. Can't break free from the thing that you do. Oh, I wanna walk right around with you. That's why I hate myself for loving you. I hate myself. Oh, for loving you. I hate myself. For loving you. I hate myself. Oh, for loving you. I hate myself.
Hate myself for loving you.
เป็นยังไงฮะ คุณเอกราชครับ เป็นยังไง
ผมทนไม่ไหวแล้วว่ะ
สุดยอดไหม
ไม่ได้
โอ้โห
สุดยอด
สุดยอดไหม
นี่บอกเลยว่าขนลุกเลยอ่ะ
ขนลุกไหม
ถ้ากอดก็ต้องกอดครบทุก
เสียง
คนลุกนี่สยองขวัญกลัว
คนดิ
อะไรนะ
ผีนี่
อะไรนะ
ขนลุกก็ต้องกอดครบทุกคน
ถ้าคนลุกกอดคนจะบ้าเหรอ บอกได้เลยว่า
อ้าวมา
บอกเลยว่าเมื่อกี้ฟังเพลงนี้แล้วฟินสุดๆ
เป็นยังไง ผมนึกบอกว่าน้ำตาจะไหลแล้ว
โอ้ขนลุกอ่ะแบบโอ้โหเสียงดีมาก
นี่ไงฮะว่าของจริง
นี่ ระหว่างที่เรากำลังคุยกันอยู่ มีคนที่ออกแรงเยอะๆนั่งหอบอยู่นะ
ใครฮะ
นู่นน่ะฟุดฟาดฟุดฟาดอยู่มือกองอ่ะ
โสเมธไหวใช่ไหม
ไหวฮะยังได้อยู่
ได้อยู่ ตอนนี้
ยังได้
รู้ไหมว่าเมื่อหลายปีก่อนเกือบจะได้เซ็นสัญญากับค่ายใหญ่
ครับ
ค่ายใหญ่มากที่สุดในเมืองไทยค่ายหนึ่ง
ครับ
แต่ตัดสินใจที่จะไม่เซ็น
คือเมื่อประมาณ9ปีที่แล้วฮะ9 ถึง 10 ปีที่แล้วเนี่ยเราประกวดก่อนนะ ประกวดมีโอกาสประกวดตอนนั้นมี The Eagle เนี่ยเขามาเล่นที่ประเทศไทยพวกเราก็ไปประกวดเป็นวงดนตรีคนตาบอดวงเดียวที่เข้าประกวดยุคนั้น แล้วก็ได้รองอันดับ2มา
คือก็ประกวดกับวงดนตรีปกติ
ใช่ครับแล้วก็
แต่เราได้รองอันดับ2
ใช่ครับและอีกครั้งหนึ่งก็ปี 49 เนี่ยเราไปประกวดกับ True Audition Overdrive Band Contest เป็นเพลงบรรเลง ก็ติดอันดับ1ใน3มาคือมี3วงที่ได้รางวัลเราเป็นวงดนตรีคนตาบอดวงเดียวเหมือนกันที่แข่งขัน
ครับ
จากทั่วประเทศแล้วก็เลย มีความคิดคือวงดนตรีทุกวงนะฮะก็มีความคิดอยากจะมีอัลบั้มมีความฝันอยากจะเข้าค่ายขายเทปอะไรเงี้ย ก็เลยมีการตลาดของทางแกรมมี่เนาะ ยุคนั้นนะฮะยุคนั้นนะครับมาคุยแต่ปรากฏพอคุยกันไปกันมาเนี่ยในความเป็นจริงกับพวกเราแล้วมันมีหลายข้อที่มีติดขัดก็เลยไม่สามารถจะไปได้
ครับผม
ครับ
ก็เลยเป็นอิสระอย่างนี้
ก็เลยเป็นอิสระอย่างนี้ดีกว่าเนาะ
ดี
ครับ
ให้ความสุข
วันนี้
ว่างๆมาเล่นแถวไหน
นี่เลยที่ตึกเลย
บอกคุณวิทย์หรือยัง
เดี๋ยวหนูขอได้เดี๋ยวหนูขอให้
จริงเหรอ
จริงๆพี่ ถ้าสมมุติว่าที่นี่ไม่ให้นะพี่นะ
ครับ
ไปเล่นที่บ้านหนู
ที่ไหนที่ไหนบ้าง
เฮ้ยที่บ้านโค้น่าจะง่ายกว่า
น้องมิน74แล้วมิน74เราไปลงเล่นหน้าบ้านหนูมา
ตอนนี้คอนเสิร์ตเนี่ยนะฮะจะมีศิลปินรับเชิญด้วยผมขออนุญาตเอ่ยชื่อนิดนึงนะฮะ
ครับได้เลย
ศิลปินรับเชิญมากมายนะครับรู้สึกว่าจะมีคุณจุ๋มนรีกระจ่าง
วันนี้ก็อยากจะมานะแต่ว่าแกป่วยเป็นลมพิษครับ
คุณโจนัสใช่ไหมฮะ
ใช่ครับโจนัสเอนเดอร์สัน
แล้วก็มีอีกหลายคน
อีกเยอะครับป๋าเขียวคาราบาวอย่างเงี้ยฮะแล้วก็
แต่วันนี้ คุณสุเมธบอกให้คุณภูมิใจผมบอกเลยว่าวันนี้ไม่ต้องมีศิลปินรับเชิญ
ใช่
ผมอยากให้มากันแบบวง Diamond แท้ๆ
บอกเลยว่าคุณภาพครับแก้ว
ครับ
7-8 นี้ที่ไหนฮะ
ราชภัฏพระนครนะฮะหอประชุมกิจจาธร1ราชภัฏพระนคร
ซื้อบัตรดูที่หน้าจอ
ครับซื้อบัตร
ติดต่อไปออกงานติดต่อที่ไหน
ติดต่อไปออกงานก็
แพ็คลิงก์ไปหา
ติดต่อ089นะฮะ089นะครับ776 5696นะครับ
แล้วเดี๋ยวรับไหวไหม
อีกทีเบอร์อะไรฮะ
089 776 5696ครับแต่ว่า
หาแล้วจะรำคาญเขาหรือเปล่า
ก็ประมาณตี 2อย่าโทรไป เดี๋ยวคือเสร็จจากนี้เราจะไปอังกฤษกันต่อด้วยนะพี่ยุทธ
เอาไปดูบอลเหรอ
ไปโอ้โหไปเล่นดนตรีเนี่ยครับ
เพราะตะกี้ที่ผมพูดเพราะว่าออกไปแซวผมข้างนอก
ใช่ว่า
เรื่องลิเวอร์พูล
อ๋อนี่เขาแฟนทีมอะไร
แฟนทีมแมนเชสเตอร์ฮะ
แมนยูวะ
แม่โอ้พี่ครับเราคงร่วมอุดมการณ์ด้วยกันไม่ได้ครับ
เพราะเขาแซวผมอยู่ข้างนอกตะกี้แล้วตะกี้นั่งฟังกันอยู่ข้างนอกเรียงเลย
โอ้โหหนักเลย
นะฟังวิทยุคือแสดงให้เห็นไม่ได้มานั่งฟังในนะครับใช้วิทยุบ้างโทรศัพท์บ้างฟังรายการเรื่องเล่าเช้านี้แล้วเกิดการถกเถียงกันเรื่องข่าวเอ็งว่ายังไงเรื่องนี้เรื่องนั้น ผมดูแล้วนี่มันแฟนกันจริงๆคือนั่งฟังเรื่องเล่าเช้านี้ข้างหน้าพอผมออกไปปุ๊บ แซวเรื่องลิเวอร์พูล แมนยูนี่เอง
แมนยูทีมท้ายตารางกันเหรอครับ
เอาท่านผู้ชมฮะเกินเวลาแต่ว่าอยากให้ฟังเพลงที่ตั้งใจสำหรับงานนี้โดยเฉพาะ
ครับผม
ชื่อเพลงอะไรคุณสุเมธ
ครับเป็นเพลงนี้ประพันธ์โดยอาจารย์วิเชษฐ์สุดใดนะครับเป็นอาจารย์ประจำภาควิชาดนตรีตะวันตกมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร แต่งเนื่องในโอกาสครบรอบ 15 ปีวงดนตรี Diamond พวกเราแล้วก็เป็นเพลงที่น่าจะให้กำลังใจกับทุกคนได้นะครับ
ชื่อเพลง
ใจเรานำทาง
เชิญครับ
ครับลองฟังดูครับ
เดินมาไกลสักเท่าไหร่ ต้องเดินไปอีกสักแค่ไหน ฉันยังมองไม่เห็น จุดหมายปลายทาง
เดินคนเดียวมาตั้งนานใจก็มีแต่อ้างว้างท้อและเหนื่อย เรื่องบางอย่างสุดท้ายไม่เป็นดังใจ
จนมาเจอกับเธอที่คล้ายกัน คอยแบ่งปันคืนวันที่โหดร้าย เพื่อนที่คอยประคองข้างกาย จากนี้จะเป็นอย่างไร ไม่กลัว
จุดหมายแม้จะไกล สักเท่าไร ฉันยังคงเดินต่อไป ถึงจะเหนื่อยไม่ท้อไม่ท้อใจฝันฉันจะไม่หยุดฝัน เราจะร่วมฝ่าฟัน ไม่มีวันทอดทิ้งกันไป
พี่ตั้มโซโล่หน่อย
เจอกับเธอที่คล้ายกัน รอยแบ่งปันคืนวันที่โหดร้าย ที่คอยประคองเคียงข้างกาย จากนี้จะเป็นอย่างไร ไม่กลัว จุด หมายแม้จะไกลสักเท่าไร ฉันยังคงเดินต่อไป ถึงจะเหนื่อยไม่ท้อไม่ท้อใจฝันฉันจะไม่หยุดฝัน เราจะร่วมฝ่าฟัน ไม่มีวันทอดทิ้งกันไป มนต์อาจสับสนหมดหนทางไป เสียงเพลงจากหัวใจ น้ำทาง จุด หมายแม้จะไกลสักเท่าไร ฉันยังคงเดินต่อไป ถึงจะเหนื่อยไม่ท้อไม่ท้อใจฝันฉันจะไม่หยุดฝัน เราจะร่วมฝ่าฟัน
ไม่มีวัน
ทอดทิ้งกันไป
แม้จะไกลสักเท่าไร ฉันยังคงเดินต่อไป ถึงจะเหนื่อยไม่ท้อไม่ท้อใจฝันฉันจะไม่หยุดฝัน
เราจะร่วมฝ่าฟัน
ไม่มีวัน
ทอดทิ้งกันไป
ครับ เป็นยังไง
โอ้
ใจเรานำทาง
ใช่ครับ
ใจเนี่ยมันนำทาง น้องปุ้ยคุณกิติแล้วก็ทุกคนเลยนะฮะวันนี้ขอบพระคุณมาก
ครับ
ที่ให้เกียรติกับรายการเรื่องเล่าเช้านี้
แจกบัตรหน่อยพี่แจกบัตรหน่อย
แจกบัตรเอากี่ใบฮะ
แจกบัตรสำหรับ แฟนๆเรื่องเล่าเช้านี้นะครับ20ใบรอบเย็นครับ20ใบ10ท่านท่านละ2ใบก็แล้วกัน
รอบเย็น
วันเสาร์ที่8ครับผม
วันเสาร์ที่8 10ท่านท่านละ2ใบนะฮะ
ครับผม
เราถามว่าเพลงเมื่อสักครู่เพลงโอกาส15ปีของวง Diamond ชื่อเพลงอะไรใจเรานำทาง
ใช่ใจเรานำทางหรือเปล่านะฮะนั่นเอง
10ท่าน
แจกไปเลยไหมโก้
นะฮะ วันนี้ขอบคุณมาก และเห็นบอกว่าเล่นเพลงในต้นรายการปิดรายการได้ไหม
จริงๆแล้วเป็นเพลงที่ยากมากเลยนะเราพยายามแกะกันประมาณ3ปีกว่าๆ
โอ้โห
ลองดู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 
ลองดู
พร้อมนะ
อ้าว
ขอบคุณทุกคนมากนะครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ